การเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง การเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์กันนะคะ ก่อนอื่นน้องๆต้องทำความเข้าใจก่อนว่า การเขียนคืออะไร ถ้าใครยังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ การเขียนหมายถึงการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิด และความต้องการของบุคคลออกมาเป็นตัวอักษรเพื่อสื่อความหมายให้ผู้อื่นเข้าใจ น้องๆ คะ ต่อไปเรามาดูการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์กันบ้างนะคะ การเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์ หมายถึงการเขียนที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ ผสมประสานกับประสบการณ์ ความรู้สึกและอารมณ์ ซึ่งผู้เขียนสามารถแสดงออกในรูปแบบของงานประพันธ์ ที่ใช้ถ้อยคำสละสลวย ประทับใจผู้อ่านผู้ฟัง และให้ความรู้สึกในทางจรรโลงใจ หรือความคิดสร้างสรรค์ น้องๆ คะ เมื่อน้องๆ รู้แล้วว่า การเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์คืออะไร ต่อไปเรามาดูลักษณะของผู้เขียนกันบ้างนะคะ ลักษณะผู้เขียน ผู้เขียนนับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความคิดของผู้เขียนเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เกิดการเขียนขึ้น ลักษณะของผู้เขียนมีส่วนประกอบดังนี้ คือ มีความคิดริเริ่ม สร้างสรรค์และจินตนาการ มีความรอบรู้ เพราะความรู้เปรียบเสมือนวัตถุดิบ เลือกเนื้อหาและการใช้ภาษาได้ถูกต้อง และเหมาะสมตามหลักการใช้ภาษา หลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นที่จะทำให้ผู้อื่นหรือตัวเองเดือดร้อน ลักษณะท่าทาง เช่น ท่าทางในการนั่ง การวางมือ การจับปากกาดินสอ ผู้เขียนต้องเข้าใจและปฏิบัติให้ถูกต้อง ลายมือของผู้เขียน เขียนให้ถูกต้องเป็นระเบียบ สะอาดและชัดเจน จรรยาบรรณผู้เขียนหมายถึง มารยาท เช่น การให้เกียรตินักเขียน โดยลงชื่อเจ้าของผลงานที่เราลอก หรือเอาแนวคิดของเขามาทุกครั้ง น้องๆ คะ ต่อไปเรามาดูลักษณะโครงสร้างการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์กันบ้างนะคะ ลักษณะโครงสร้างการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์ มีการนำเรื่องด้วยกล่าวความเป็นไปของเรื่อง บ่งบอกตัวบุคคล สถานที่หรือเวลา มีการลำดับของเหตุการณ์ในเรื่อง แสดงปมปัญหาของเรื่อง แสดงการคลี่คลายหรือการแก้ปมปัญหาของเรื่อง ข้อเตือนใจหรือคติพจน์ท้ายเรื่อง ต่อไปเรามาดูหลักการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์กันนะคะ หลักการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์ประกอบด้วย ผู้เขียนต้องมีศิลปะในการเขียน มีความสนุกสนาน ปลูกฝังคุณธรรมแง่คิดมุมมองต่างๆให้กับผู้อ่าน เมื่อน้องๆได้รู้ถึงหลักการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์แล้ว ต่อไปเรามาดูองค์ประกอบของการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์กันบ้างนะคะ องค์ประกอบของการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์มีดังนี้ เริ่มจาก แนวคิด แก่นสารหรือสาระที่จุดประกายให้เกิดเรื่องราว โครงเรื่อง โครงเรื่องและเนื้อหาต้องไม่ซับซ้อน สั้นๆ กระทัดรัด เป็นลักษณะเรื่องเล่าธรรมดา มีการลำดับเหตุการณ์ก่อนหลัง ตัวละครขึ้นอยู่กับจินตนาการของผู้เขียน เช่น คน สัตว์ เทพเจ้า แม่มด เจ้าชาย นางฟ้า แต่ไม่ควรมีตัวละครมากเกินไป ฉาก สถานที่เกิดเหตุในป่า กระท่อมร้าง ปราสาท บนสวรรค์ แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของผู้เขียน บทสนทนา การพูดคุยของตัวละคร ควรใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย กระชับ สนุกสนาน ไม่ใช้คำหยาบ คติสอนใจ เมื่อจบเรื่อง ผู้อ่านควรได้แง่คิด คติสอนใจ เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรมกล่อมเกลาจิตใจ และสุดท้ายคือรูปแบบของการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์ค่ะ รูปแบบของการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์ เป็นรูปแบบงานประพันธ์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นนิทาน ความเรียง บทความ เรื่องเล่า บันทึก บทกวี และอื่นๆอีกมากมาย การเขียนในรูปแบบเหล่านี้จะเป็นการเขียนเชิงสร้างสรรค์หรือไม่ ต้องพิจารณาจากสารที่สื่อถึงผู้อ่าน ว่ามีลักษณะตรงตามความหมายที่กล่าวมาหรือไม่ ผู้ที่มีความสามารถเขียนสร้างสรรค์ก็จะหยิบยกสิ่งเหล่านี้มาเขียนได้อย่างน่าอ่าน น้องๆ คะ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์กันไปแล้ว น้องๆ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้กลับไปทบทวนด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ